ยาราสุดยอดทุเรียนคืออะไร
โปรแกรมยาล่าสุดยอดทุเรียน
พูเต็ม
ทรงสวย
ผลผลิตเพิ่ม ได้น้ำหนัก
และคุณภาพส่งออก
ใช่แล้วครับ เพราะโปรแกรมปุ๋ยมืออาชีพยาราสุดยอดทุเรียน คือสุดยอดโปรแกรมสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศ ที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง คุ้มจริง การันตีโดยชาวสวนทุเรียนทั่วประเทศ
ใช้ยาร่าแล้วทุเรียนติดดอกดกมาก ดอกสมบูรณ์ต้นแข็งแรง
ความฝันนะครับทำทุเรียนส่งออกครับยาล่าทำให้ฝันของผมเป็นจริงครับ
ได้ทุเรียนคุณภาพส่งออกมากขึ้นครับ ขายได้ราคาดีขึ้น รายได้ก็มากขึ้นด้วย
แล้วเคล็ดลับอะไรในโปรแกรมปุ๋ยยาราสุดยอดทุเรียน ถึงถูกใจชาวเกษตรกรทุเรียนทั่วประเทศ เพราะยาร่าเป็นปุ๋ยคอมพาวด์ที่มีธาตุอาหารครบถ้วนในเม็ดเดียวกัน ช่วยให้ทุเรียนได้รับธาตุอาหารที่ครบถ้วนเหมือนกันในทุกๆต้น มีไนโตรเจนในรูปไนเตรตและแอมโมเนียม ช่วยให้ความเขียว ความสมบูรณ์ที่ดีกว่า แข็งแรงกว่า ละลายดี ตอบสนองเร็ว ใช้แล้วเห็นผลดี รวดเร็ว และต่อเนื่องยาวนาน ฟอสฟอรัสในปุ๋ยยาร่ามี พี เอ็กซ์ สิบ ไม่ถูกตรึงจากดินที่เป็นกรดหรือด่างมากเกินไป ทุเรียนจึงสามารถดูดกินได้มากและนานขึ้น ปุ๋ยยาร่ามีโพแทสเซียมในรูปซัลเฟต ซึ่งมีหลายสัดส่วนและหลากหลายสูตรให้เลือก โปรแกรมปุ๋ยยาร่าสุดยอดทุเรียน มีสูตรที่ครบทั้งธาตุหลัก ธาตุรอง และธาตุเสริมที่จำเป็นสำหรับทุเรียนในแต่ละช่วงการเจริญเติบโต โปรแกรมการให้ปุ๋ยทุเรียน ยาร่าสุดยอดทุเรียน ระยะที่หนึ่ง ระยะฟื้นต้นหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตใช้ยาร่ามีร่า สิบหก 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 ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตในทุกๆส่วนทั้งลำต้น ใบ ดอก และผลผลิตทุเรียน และยาร่าลีว่าไนตราบอ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ เป็นปุ๋ยแคลเซียมทางดินในรูปแคลเซียมไนเตรต ละลายน้ำได้รวดเร็วและดูดกินได้ทันที ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงเพิ่มคุณภาพผลผลิตให้ทุเรียน ระยะที่สอง ระยะทำใบชุดที่สองและสาม ใช้ยาร่ามีร่า สิบหก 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 ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตในทุกๆส่วนของทุเรียน ระยะที่สาม ระยะใบเพสลาด สะสมอาหารและเร่งดอก ใช้ยาร่ามีร่าดับเบิล แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เพื่อช่วยให้ทุเรียนออกดอกได้ดี ติดผลมาก ระยะที่สี่ ระยะติดผลเล็กถึงหนึ่งเดือนใช้ยาร่ามีร่าคอมเพล็กซ์ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด เหมาะกับช่วงบำรุงผล ช่วยเพิ่มคุณภาพ สี กลิ่น และความแน่นของเนื้อทุเรียน และยาราลีว่าไนตราบอ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ช่วยปรับปรุงคุณภาพและทำให้เนื้อในทุเรียนเต็ม ทรงสวย ระยะที่ ห้า ระยะขยายลูกเร่งลูกถึง สอง เดือน ใช้ยารามีราคอมเพล็กซ์ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด ช่วยบำรุงการเจริญเติบโตของผลทุเรียน และระยะที่ หก ระยะปรับปรุงคุณภาพ ผลผลิตขยายพู สอง เดือนครึ่งขึ้นไป ใช้ยารามีราคอมเพล็กซ์ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด ช่วยให้ทุเรียนเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ หรือใช้ยารามีราท็อปเค สิบ สิบ สามสิบ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสะสมอาหาร ช่วยให้ทุเรียนพูเต็ม ทรงสวย ผลผลิตเพิ่มได้น้ำหนักและคุณภาพส่งออก เมื่อใช้ครบทั้งโปรแกรมยาราสุดยอดทุเรียน เกษตรกรเห็นผลสุดยอดขนาดไหน
ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยยาล่าสุดยอดทุเรียนทำให้ผมได้ทุเรียนคุณภาพส่งออกมากขึ้นครับ
ใช้ยาร่าแล้วได้ทุเรียนคุณภาพถูกใจหลงรายได้มากขึ้น
ทำให้ผมได้ทุเรียนที่มีคุณภาพเกรดส่งออกนะครับ ปีละ สองร้อย ตันนะครับ
เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆว่าทุเรียนที่ใช้ปุ๋ยยาร่าแตกต่างอย่างไร ทุเรียนที่ใช้ปุ๋ยยาร่าได้น้ำหนักเฉลี่ยมากถึง สี่ถึงหก กิโลกรัม ผลทุเรียนมีพูเต็ม ใบใหญ่ สีเขียวเข้ม และมันวาวกว่า ช่อดอกสม่ำเสมอ และอวบมากกว่า ทุเรียนทรงสวย เหมาะสำหรับการส่งออกมากกว่า เปรียบเทียบแปลงทุเรียนที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยยาร่าได้ผลผลิตเฉลี่ย สองจุดสี่สาม ตันต่อไร่ ส่วนเกษตรกรที่ใช้โปรแกรมปุ๋ยยาร่าสุดยอดทุเรียนได้ผลผลิตเฉลี่ยสูงถึง สองจุดแปด ตันต่อไร่ ช่วยเพิ่มน้ำหนักผลผลิตเฉลี่ยได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปุ๋ยสูตรอื่น เกษตรกรปลูกทุเรียนใช้โปรแกรมปุ๋ยยาร่าสุดยอดทุเรียนทำให้ได้ผลผลิตสูงถึง สามจุดแปดแปด ตันต่อไร่
ผมใช้มาผลผลิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
จากผลผลิต หนึ่งจุดหก ตันต่อไร่ เพิ่มเป็น สามจุดสอง ตันต่อไร่
เกษตรกรลงทุนเพิ่มเฉลี่ยไร่ละ ห้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยไร่ละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
คุ้มค่า
ไม่ผิดหวัง
คุ้มจริง
เกษตรกรทุเรียนทั่วประเทศพิสูจน์แล้วถึงคุณภาพและความคุ้มค่าของโปรแกรมปุ๋ยยาร่าสุดยอดทุเรียน และยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
ยาล่าสุดยอดทุเรียน
ยาล่าสุดยอดทุเรียน
ยาร่าสุดยอดทุเรียน
ยาร่าสุดยอดทุเรียน โปรแกรมปุ๋ยมืออาชีพสำหรับสุดยอดทุเรียน